กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ปักมาส่งมอบรถอีกคันหนึ่งแล้ว กับพี่คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อชายครับ
พี่ชายเดินทางมาจากไหนครับ
โคราชครับ
โคราชนะบอกเลยคนบ้านเดียวกัน ผมอยู่โนนสูงนี่ฝึกอยู่พี่ไมค์
ครับ
โอเคพี่ วันนี้พี่ชายทำอาชีพอะไรอยู่
ค้าขายครับ
ค้าขายวันนี้ออกรถอะไรพี่
Honda Accord ครับ
Accord ค้าขายขับ Accord ได้ใช้เงินรับรถ แปดพันเนอะพี่
ครับ ครับ
ครับผม แปดพัน จัดได้เต็มล้นล้น แปดพัน นั่นคือจ่ายค่าประกันนะครับผมวางจอง สามพัน ด้วยนะครับ
ครับพี่
ก็ใครสนใจฝากบอกถึงคุณผู้ชมหน่อยดิพี่ที่คิดว่าอาชีพอิสระจะออกรถยากเป็นไงบ้างพี่
หมายถึงอาชีพอิสระ
ใช่
ถ้าออก
พี่ว่าออกรถยากไหมมาออกกับผมเนี่ย
ไม่ยากครับ ถ้าออกกับพี่ปั๊กไม่มียากเลยครับ <laughs> ครับ
โอ้โหขอบคุณมากพี่ไฟแนนซ์ลงปุ๊บรอผลประมาณวันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่งครับ
รู้เรื่องนะครับคันนี้จบง่ายๆเลย
รู้เรื่องครับ ครับพี่
โอเคยังไงฝากถึงคุณผู้ชมที่ทำอาชีพค้าขายจะดูรถที่นี่หน่อยพี่
ถ้าถ้าใครค้าขายโปรดมาติดต่อกับพี่ปั๊กดูรถที่เพอร์เฟก
ใช่ครับ
ครับพี่
ก็บอกเลยออกง่ายสบายใจ
ออกง่ายสบายใจครับพี่
โอเควันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวไปส่งความสุขกับพี่ชายก่อนครับแดดแรงมากสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับพี่